เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะแต่ดิฉันยังมีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันต่อค่ะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ชมพูครับ อ่าพี่เลี้ยงเชิญด้วยเชิญด้วย พี่เลี้ยงเชิญเข้าไปด้วยนะครับเชิญเข้าไปด้วยเดี๋ยวเราใช้เดี๋ยวเรามีช่างภาพของเราถ่ายให้นะครับเชิญครับเชิญครับ พี พี ที กิฟต์เลยครับ รางวัลนะครับ อ่าปรบมือให้สีชมพูหน่อย เขียวครับ สี สี ฟ้าครับ อย่าลืมนะครับผมปรบมือให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนเลยครับ คุณสุธิดาถวายวงศ์จากศูนย์ คุณพีรวรรณชีวยะจากศูนย์ธุรกิจนราธิวาสครับ คุณพีรวรรณชีวยะจากศูนย์ธุรกิจนราธิวาสครับ คุณประกายดาว คุณลวนาพลประสานจากศูนย์ธุรกิจชลบุรีครับ คุณรัตนาวันตุลพงศ์จากศูนย์ธุรกิจมหาสารคามครับ ลำดับต่อไปเป็นตัวแทนจากภาคเหนือครับในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิชากรศรีลำพูน กิจพัทยา คุณอาริยาขุนวงศาจากศูนย์ธุรกิจพัทยาครับ คุณบุญลุ่งสุขสะอาดจากศูนย์ธุรกิจกบินทร์บุรีครับ ลำดับต่อไปศูนย์ธุรกิจร้อยเอ็ดครับ คุณสมพรทุมวงศ์จากศูนย์ธุรกิจอุบลราชธานี ครับ ราชายอดมาจากศูนย์ธุรกิจศรีนครินทร์ครับ คุณเพชรพลอย คุณเจริญศรีวงศ์สว่างจากกลุ่มธุรกิจ ที พี
สัญญา ความประทับตรึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใด
ลุยลุยลุยแน่นอนแน่นอน ปีนี้แชมป์แน่นอน ครับครับ
ภูเก็ต yes yes จ้า จ้า สวัสดีนะครับ ต้องแชมป์เท่านั้น พลังศรัท แชมป์เท่านั้นที่ต้องการ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ครับ เฮ้
การจัดกิจกรรม Sales Contest Camp เนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมพิเศษค่ะที่จัดขึ้นมาเพื่อเฉพาะกับผู้แข่งขันที่เข้ามาร่วมการแข่งขัน Sales Contest เท่านั้นค่ะสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมนี้นะคะไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยนะคะมีการจัดกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบนี้ให้กับท่านนักธุรกิจทุกท่านทุกปีนะคะสำหรับวันนี้มดและรายการ GIFF SHOW หมดเวลาลงแล้วนะคะมาพบกับเราได้ใหม่ครั้งหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ